คุณรู้ว่าเพื่อนคนนี้คุณจะไว้ใจได้ไหมนะคะ คุณจะรู้จากแว็บแรกเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปันอีกแล้วนะคะ โหงวเฮ้งชีวิตและความงามค่ะ เดากันออกไหมว่าเวลามีคนมาให้อาจารย์ดูโหงวเฮ้งเนี่ย คำถามอะไรที่อาจารย์เนี่ยเจอบ่อยที่สุด ลองนึกดูเนาะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกเรามาให้อาจารย์ดูโหงวเฮ้งเนี่ยคำถามอะไรที่พวกเราจะถามอาจารย์ เฉลยเลยละกัน อาจารย์คะ หนูจะรวยไหมคะ อาจารย์คะ เมื่อไหร่หนูจะรวยคะ คือคำถามจะเป็นเรื่องเงินทอง โอเค อันนี้เข้าใจ แต่ถ้าเกิดอาจารย์บอกว่า คุณจะรวย คุณรวยแน่นอน แล้วไงต่อ หรือถ้าอาจารย์บอกว่า คุณไม่รวยอ่ะ คือคุณทำยังไงคุณก็ไม่รวย แล้วยังไงต่อ พอยต์ก็คือการดูโหงวเฮ้งนะคะ ไม่ใช่จะบอกแค่ว่าเราจะเป็นอย่างไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร แต่ข้อสำคัญของการรู้จักโหงวเฮ้งใบหน้าของตัวเอง คือ การ ปรับโหงวเฮ้ง คือการนำไปต่อยอด ทำยังไงต่อ คือการที่เรารู้โหงวเฮ้ง เราต้องรู้ว่า เราจะสำรวจส่วนต่างๆของเรา เพื่อที่จะไปพัฒนาต่อ เพื่อที่จะไปต่อยอด เช่น โหงวเฮ้งมันบอกว่าลักษณะการใช้เงินของคุณเป็นยังไง โหงวเฮ้งมันบอกว่าคุณมีนิสัยที่ไว้ใจได้หรือเปล่า คุณมีนิสัยที่เก็บความลับได้หรือเปล่า คุณมีศักยภาพด้านใดจากโหงวเฮ้งใบหน้าของคุณ ศักยภาพที่ควรจะทำอาชีพอะไรที่จะเหมาะ ศักยภาพที่ควรจะแก้ไขจุดบกพร่องหรือข้อด้อยตรงไหน นี่คือ point นี่คือ point ของการที่เราต้องรู้โหงวเฮ้ง รู้โหงวเฮ้ง ไม่ต้องบอกเลยว่า โอ๊ยรู้จักตัวเอง รู้จักตัวเอง คือมันไม่ใช่พอยว่าคุณชอบอะไร คุณทำอะไร คุณชอบไปไหน คุณมีนิสัย มันไม่ใช่แค่นั้น พอรู้จักแล้วคนที่อยากที่จะ analyze ตัวเอง หรือว่าอยากจะวิเคราะห์ รู้จักตัวเองมากขึ้น เขาต้องรู้จัก รู้แล้วต่อยอด เหมือนคนที่เรียนแล้วไม่ได้ใช้อะความรู้มันก็จะตาย มันไม่ได้เกิดประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์บอกว่าศักยภาพของคุณมีตรงนี้ตรงนี้คุณใช้มันให้ถูกต้องจากการดูโหงวเฮ้ง จากการนำความรู้ จากการ ได้จากวิชาโหงวเฮ้งกับชีวิตเนี่ยเอาไปใช้กับชีวิตของคุณเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ยังไง สรุปแบบนี้ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากชะตาฟ้า ชะตาฟ้าหรือว่ารหัสฟ้า ซึ่งก็ผ่านมาจากโหงวเฮ้งใบหน้า และวันเดือนปีเกิด ซึ่งตรงนี้ค่ะ ต้องสำหรับผู้ที่มีความรู้ สำหรับผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้มา คุณอาจจะไม่ได้มีเวลาไปศึกษาก็ไม่เป็นไร คุณมาเรียนรู้เอาว่าถอดรหัสเอาว่าชะตาใบหน้าของคุณ ชะตาฟ้าให้คุณมาเนี่ย คุณมีข้อเด่นข้อด้อยศักยภาพยังไง ศักยภาพของคุณ เพิ่มเติมตรงไหนได้ แก้ไขตรงไหนได้ ปรับปรุงตรงไหนได้ ข้อที่ 1 รหัสฟ้า ข้อที่ 2 ถ้าการนำรหัสฟ้าที่บอกไปข้อแรกมาปรับปรุง นี่คือการทำรหัสคน คือคุณต้องทำรหัสคนด้วย ถ้าบอกว่าคุณรวย อาจารย์ดูโหงวเฮ้งไป คุณรวย แล้วคุณก็กลับไปนอนอยู่บ้าน หรือความ active ของคุณน้อย ความขยันตั้งใจทำงานของคุณน้อย แน่นอนว่าคุณจะรวย เพราะว่า รหัสใบหน้า รหัสฟ้าบอกมาแล้วว่าคุณรวย คุณอาจจะได้เงิน คุณอาจจะมีเงินมาตั้งแต่เกิด เกิดมาในครอบครัวที่แบบสมบูรณ์ คุณอาจจะมีเงินแบบ10 ล้านมาเลยก็ได้ แต่ฟ้าให้คุณมา10 ล้านไง แล้วไงต่อ คุณไม่ได้ใช้ความพยายามของการเป็นรหัสคน ถ้าคุณเอารหัสคนเข้าไปเสริมรหัสฟ้า เช่น รหัสฟ้าบอกว่า คุณมีศักยภาพด้าน คำพูด คุณต้องใช้คำพูดในการหาเงิน เพราะคุณเป็นคนที่พูดจาแล้ว คนเชื่อ คนฟัง แล้วแววตาคุณมุ่งมั่น หรือ ลักษณะนี้ คุณทำต่อ คุณต่อยอด คุณรู้แล้วว่าใบหน้าหรือโหงวเฮ้งของคุณเนี่ย มันเหมาะสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้คำพูด หรือการขายสินค้า คุณเบนเข็ม หรือคุณพยายามทำ side hustle หรือว่าลองหางานที่มันเหมาะกับคุณแล้ว แสดงว่าคุณได้ใช้รหัสคนเพิ่มความพยายาม 10 ล้านที่คุณมี มันอาจจะกลายเป็น 20 ล้านหรือ 30 ล้าน ให้เงิน 10 ล้านกับ 30 ล้านเอาอะไร เพราะฉะนั้นหมายความว่า รู้โหงวเฮ้งแล้ว รู้รหัสฟ้าแล้ว ต้องพยายามรหัสคน นี่คือกำไร นี่คือ point หรือว่าจุดประสงค์ของการรู้วิชาโหงวเฮ้ง แล้วก็นำไปต่อยอดให้มีพลังเพิ่มเป็นทวีคูณ เพราะฉะนั้นอีกรหัสหนึ่งก็คือจะเป็นรหัสของรหัสดิน รหัสดินก็จะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ย หลังจากที่คุณได้มีการปรับรหัสคน รหัสฟ้า แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคละ แล้วฮวงจุ้ยเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าคุณคะแค่2รหัสนี้เนี่ยชีวิตคุณก็ดีขึ้นมากแล้ว อยู่ที่ว่ารู้แล้วไปใช้ รู้แล้วต่อยอด นี่คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่คุณจะได้เรียนรู้จากโหงวเฮ้ง แล้วก็นำไปใช้จริง อาจารย์สรุปมาให้ง่ายๆ และก็เรียนรู้ได้แบบเข้าใจง่ายๆ แบบสนุกสนานโดยที่ไม่ต้องมีความรู้มาก่อนเลย ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนเลย ก็สามารถมาเรียนรู้ได้นะคะ ในคอร์สโหงวเฮ้งกับชีวิต ซึ่งจะบอกว่าชีวิตของคุณหน้าตาของคุณเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องราวต่างๆ คุณสามารถ สอบประวัติย้อนหลังไปได้เลยจากการอ่านใบหน้าของคุณเอง และคุณสามารถที่จะรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง สอบจากใบหน้าของเราก่อน แล้วค่อยไป เรียนรู้จากคนใกล้ตัว ว่าคุณค่อยไปสังเกตเพื่อนของคนที่อยู่ใกล้ๆว่าคนนี้เนี่ยฉันรู้ว่าเขาเป็นอย่างนั้น เอ้ยโหงวเฮ้งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อย่างเงี้ย คุณก็จะสนุกกับมันไปเรื่อยๆ ว่าแบบวิชาโหงวเฮ้งกับชีวิตเนี่ยเราได้กับตัวเองแล้วเราก็รู้จักมองคนอื่นได้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ คุณก็จะได้ระวังของเขาว่าเราจะทำยังไงต่อไป นึกภาพออกเนาะ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นบอส คุณเป็นเจ้านาย คุณก็ยังสามารถ รู้ว่าลูกน้องของคุณเนี่ยมีความถนัดหรือไม่ถนัดเรื่องอะไร คุณจะได้ใช้งานของเขาให้ถูกต้อง คุณรู้ว่าเพื่อนคนนี้คุณจะไว้ใจได้ไหมนะคะ คุณจะรู้จากแว็บแรกเลย คุณก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของคนอื่น คุณสำรวจได้ง่ายๆจากชีวิตของคุณเอง จากใบหน้าของคุณเอง แล้วคุณก็สังเกตจากใบหน้าของคนในครอบครัวของคุณ กับเพื่อนสนิทของคุณตามหลังมาหลังจากที่คุณได้ปรับใช้กับตัวเองแล้ว พิสูจน์กับตัวเองเลยว่าวิชานี้มันสามารถพัฒนาคนได้จริงๆ เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนโหงวเฮ้ง ถามอาจารย์ว่าทำได้ไหมทำได้ อาจารย์บอกเลยว่าทำได้ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของการศัลยกรรม ไม่ได้พูดถึงเรื่องการศัลยกรรมนะคะ เพราะว่าในอดีต 2-3 พันปีที่แล้วที่ผ่านมาที่วิชานี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วมันก็สืบทอดต่อกันมา มีการดัดแปลง มีการประยุกต์ใช้ไปตามยุคตามสมัย และในอดีตไม่มีเรื่องของการศัลยกรรม ในอดีตไม่มีเรื่องของการศัลยกรรม แต่อาจารย์ก็ไม่ได้ดูถูกเรื่องของการศัลยกรรมในปัจจุบันนะคะ ว่ามันส่งผลต่อโหงวเฮ้ง เพราะว่าจากสถิติการศัลยกรรมของผู้หญิงและผู้ชายทำให้โครงสร้างใบหน้าเปลี่ยนไป แต่การศัลยกรรมก็เปลี่ยนได้เป็นบางส่วนนะคะ และ การที่มีใบหน้าเปลี่ยนไปนั้นก็ส่งผลต่อชีวิตของเขาที่เปลี่ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนเริ่มต้นมาถามอาจารย์ อ๋ออาจารย์สอนโหงวเฮ้งคนก็จะได้ไปศัลยกรรมไหม อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นะจ๊ะ การเรียนโหงวเฮ้งจุดประสงค์หลักของเราคือเรามาปรับใช้กับชีวิตของเรา ถ้าคิดจะเปลี่ยนใบหน้าให้เปลี่ยนที่จิตใจก่อน ถ้าคิดจะเปลี่ยนใบหน้าให้เปลี่ยนที่จิตใจก่อน เพราะว่าเมื่อจิตใจคุณเปลี่ยนโหงวเฮ้งของคุณจะค่อยๆเปลี่ยน เชื่อหรือไม่ คุณกลับไปดูได้เลยนะ ตอนรูปถ่ายของเราเมื่อหลายๆปีก่อน แน่นอนว่ามันจะต้องเปลี่ยนไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นโครงสร้างสรีระต่างๆเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่คนที่ดูโหงวเฮ้งได้ หรือคนที่มีความรู้วิชาโหงวเฮ้งเนี่ยจะรู้เลยว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปนอกเหนือจากโหงวเฮ้งตามอายุที่มันเพิ่มขึ้น นั่นก็คือความงามและลักษณะทางฟิสิโอโนมีหรือว่า ลักษณะของใบหน้าตามศาสตร์ของโหงวเฮ้งที่มันเปลี่ยนไปในทางที่บวกในทางที่ดีขึ้น หรือในทางที่แย่ลง ถ้าคุณอยากรู้จักตัวเองมากขึ้น อยากพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ดึงไปให้สุดๆ ไปให้สุดๆ ใช้ศักยภาพที่มีอยู่ของตัวเองไปให้สุด แล้วก็ลบข้อด้อยของตัวเอง ให้มันน้อยที่สุด ให้มันน้อยที่สุด ให้ศักยภาพด้านบวกของคุณเนี่ยมันยิ่งใหญ่ มันมีพลังมากที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ และ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะคุณเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งกับตัวเอง และกับคนอื่นรอบตัว วิชานี้จะตอบโจทย์ของคุณมากๆ เอาไปปรับใช้ และยิ่งสำหรับคนที่ ชอบทำศัลยกรรม มาเรียนสักนิดหนึ่ง เพื่อที่จะรู้ว่า การที่เราไปทำศัลยกรรมมันจะเปลี่ยนโหงวเฮ้งของเราไปในทางที่ดีขึ้นหรือไปในทางที่ทำให้โหงวเฮ้งมันเสียถ้าคุณเป็นเจ้านายถ้าคุณต้องทำงานกับคนหมู่มากการรู้โหงวเฮ้งเบื้องต้นจะทำให้การ communicate หรือการติดต่อสื่อสารของคุณเป็นไปอย่างราบรื่นและก็ง่ายมากยิ่งขึ้นวิชานี้ตอบโจทย์ให้กับหลายคนมากๆถ้าคุณอยากมีความสุขถ้าคุณอยากเข้าใจตัวเองและผู้อื่นใช้ชีวิตง่ายสำเร็จได้ง่ายสวยงามตามศาสตร์โหงวเฮ้งโหงวเฮ้งกับชีวิตคอร์สนี้โปรโมชั่นช่วง pre-order pre-course รอคุณอยู่ติดต่อแอดมินของอาจารย์มาได้เลยแล้วเจอกันในคอร์สเดี๋ยวจะปล่อยของให้สุดๆสำหรับผู้ที่ไม่ต้องมีความรู้แล้วมาสนุกกันมาเจอกันในคอร์สค่ะ